สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้เจอกับลุงจงอีกแล้วครับท่าน วันนี้ลุงจงจะพาท่านผู้ชมมาดูบุกคางคกนะครับ ไม่ใช่บุกบ้านไม่ใช่บุกป่านะครับ อันนี้คือบุกคางคกนะครับ ทำไมถึงเรียกบุกคางคก ก็เพราะว่าลำต้นมัน กระปุ่มกระป่ำเหมือนคางคก เขาเลยเรียกว่า บุกคางคกนะครับ บุกคางคกนี่ก็มีชื่อเรียก ตามท้องถิ่นเยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างเช่น แถวสกลนครก็เรียกว่าบุกหลวง บุกหนาม แถวบุรีรัมย์ก็เรียกว่า บักกะเดือ ส่วนปัตตานีเขาเรียกว่ากระปุก หัวบุก นะครับ หรือว่าเรียกทั่วๆไปก็คือบุกนั่นแหละครับ บุกคางคกนะครับ เป็นไม้ล้มลุกนะครับ ลักษณะลำต้นอวบน้ำ ไม่มีแก่นนะครับ ผิวขรุขระ ลำต้นกลม มีลายเขียวๆแดงๆ คล้ายกับคนเป็นโรคผิวหนังนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนใบก็เป็นใบเดี่ยวออกที่ปลายยอดของต้น ใบก็แผ่ออก คล้ายๆกลางร่ม แล้วก็หยักเว้าเข้าหาเส้นกลางใบ ขอบใบก็ เป็นจักเว้าลึกนะครับ อันนี้คือ ลักษณะใบของ บุกคางคกนะครับ ส่วนดอกก็เป็นช่อ แทงขึ้นมาจากพื้นดิน บริเวณโคนต้นนะครับ เป็นแท่ง มีลายสีเขียวหรือสีแดงแกมน้ำตาล ปลายช่อดอกเป็นรูปกรวยนะครับ แต่เป็นกรวย คว่ำ ขนาดใหญ่เลยนะครับ สีแดงอมน้ำตาลหรือสีม่วงเข้ม นี่คือดอกของเขา ส่วนผลก็เป็นผลสดเนื้อนุ่มนะครับ มีลักษณะผลเป็นรูปทรง รียาวนะครับ มีผล จำนวนมาก ติดกันเป็นช่อๆนะครับ ผลอ่อนก็มีสีเขียว ถ้าสุกแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีส้ม หัวบุกนะครับ อยู่ใต้ดินนะครับ หัวของเขาก็มีลักษณะกลม เป็นกลมขนาดใหญ่สีน้ำตาลนะครับ ผิวก็ขรุขระ เนื้อในหัวเป็นสีเหลืองอมชมพูหรือสีครีม นะครับ มียางนะครับ มียางถ้าเราสัมผัสก็จะเกิดอาการคันนะครับ ซึ่งกินดิบไม่ได้นะครับ ต้องทำให้สุกก่อนนะครับ เอามาทำอาหารก็ต้องทำให้สุกนะครับ ถ้างั้น คันปากคันคอไปหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่วันนี้ลุงจงจะมาบอกสรรพคุณนะครับ สรรพคุณในทางยาของเขา ดีมากนะครับ เริ่มจากหัวเลยนะครับ หัวของบุก มีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ รักษาเบาหวาน ใช้เป็นยารักษามะเร็งได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ยาแก้ไข้จับสั่น แก้ไอ ละลายเสมหะในหลอดลม เห็นไหมครับ สรรพคุณของบุกคางคกครับ แก้โรคท้องมาร โรคที่ <coughs> ท้องป่องๆนะครับ แก้โรคตับ แก้พิษงูนะครับ แก้แผล ไฟไหม้น้ำร้อนลวก แก้ฝีหนองบวมอักเสบ แก้ปวดบวมฟกช้ำดำเขียว เห็นไหมครับ หัวของบุกนะครับ ส่วนรากนะครับ เป็นยาแก้ริดสีดวงทวารนะครับ แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ขับระดูของสตรี พอกฝีหนองต่างๆได้นะครับ นี่คือสรรพคุณของบุกนะครับ วันนี้ลุงจงเสนอบุกคางคกนะครับ บุกก็มีทั้งบุกป่า แล้วก็บุกบุกบ้าน บุกคางคกนะครับ แต่สรรพคุณก็คล้ายๆกันนะครับ แต่มีข้อควรระวังก็คือบุกมันจะมี ยาง มีเป็นพิษนะครับ ก็ต้องทำให้สุก หรือว่าถ้าใครอยากจะ นำมาทำเป็นสมุนไพรก็ ให้ปรึกษาให้ศึกษารายละเอียดกับ แพทย์แผนไทยเสียก่อนนะครับ ถึงจะนำมาใช้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะหาสิ่งดีๆมาฝากนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ